เพื่อนๆจ้า มาเบิ่งอันนี้ค่ะ มันฝรั่ง เบิ่งจ้า ปลูกเล่นๆเป็นหัวอีหลี เพีย
บ่มันสับมันบ่ล่ะ
ฮะ เอาพอถือกล้องให้แน่
บ่มันสับมันบ่
สับใส่ยังไม่สับ อุ้ยหัว บ่สับแม่
พุ่นโอ้เงา <laughs>
โอ้ ฮ่าฮ่า
โอ้พุ่น
เอาโทรศัพท์มา
โอ้ โอ้
โอ้
พุ่นเห็นไหมเห็นไหม
เบิ่งเลยค่ะ บุยปลูกแค่แง่งน้อยๆนี่กินบ่หมดซื้อมาเอาไปใส่ตู้เย็นมันออกห่าค่ะ ที่นี่ก็เลยเอาลองมาปลูกในแปลงหอม เพื่อนๆเบิ่งจ้ะมันฝรั่งค่ะ
โอ้ เป็นตุ๊กตาเลย
<laughs> โอ้น่ะ โอ้ยยังคักเลย
หมดแล้ว
หมดไป
หมดแล้ว
สองเงาเด้อเนาะแม่
เงาเดียว
เงาเดียวมันบ่ หัวเดียวไหมค่ะ เปี้ยงเดียวไหมค่ะ แต่ว่าออกหมากพี่มึงดู
หัวงามปานหยัง
จ้าคุณนะโอ้
กันปลูกสามเงานั่งจะได้เต็ม
เต็มทาง <laughs> ขอบคุณครับ พูดนะ